ฝากรายการตีท้ายครัวเทมน้องเอเอด้วยนะคะ นี่ได้เจอทุกคนเลยนะคะ ทั้งครอบครัวรากแก่นนะคะ แล้วก็มีน้องภูแล้วก็น้องจังด้วยนะคะ
เอไอฝากรายการตีท้ายครัวหน่อยค่ะ
ฝากรายการด้วยนะครับ คือผมออกไปสักห้าวิแต่ว่าไม่เป็นไร
ออกไปสักกี่วีนะ
ห้าวิเอง
ออกเยอะ ออกเยอะ ออกเบรกหนึ่ง
Screen time โบเล่นครับโบเล่นก็ฝากไปดูด้วยครับผมว่าสนุกมาก วันนี้ผมถ่ายก็เฮฮาดีแบบปกติไม่เคยถ่ายถ่ายเฮฮาไงปกติจะถ่ายแบบซีเรียสซีเรียสสัมภาษณ์เรื่องงาน
เอา
แต่ว่า รอบนี้ก็อยู่ในบ้านด้วยแหละ
ขอบคุณค่ะ
ดีเลยครับ
คุณพ่อฝากรายการตีท้ายครัวหน่อยค่ะ เทปน้องเอเอค่ะ
ฝากรายการตีท้ายครัวด้วยนะครับ เจอเอเอและทุกๆคนและโมจิด้วย
เออโมจิโอ้ยวันนี้เขาเฟรมตลอดเลย
ใช่
ร้านแคนดี้ฝากรายการตีท้ายครัวเทปน้องเอเอหน่อยค่ะ
นายรับรองว่าสนุกแน่นอนนะคะ ทีม support เต็มที่มาก ๆ เพราะฉะนั้นทุกคนห้ามพลาดนะคะ
เย้
และฝากฝากรายการตีท้ายครัวด้วยนะครับ ก็เปิดบ้านเอเอนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอพวกเราด้วย
ค่ะ
อย่าลืมนะคะวันที่ 31 สิงหาคมวันอาทิตย์ อย่าลืมมานั่งดูตีท้ายครัวกันนะ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง ต้องกดเข้ามาดูนะ
ขอบคุณค่ะ
และครอบครัวนะคะ มาเจอกันค่ะ นี่เป็นครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกค่ะที่ตีท้ายครัวนะคะ
ขอบคุณค่ะ